สวัสดีทุกคนที่หลงมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ ไอ ดี พังกันนะ ว่า ไอ ดี พังเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันดูยังไงว่า ไอ ดี เราพัง แล้วมันจะแก้ยังไง ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อพวกนี้กันนะครับ ซึ่งผมหวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้กันนะ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ
หลายๆคนเนี่ยคงจะคิดกันในหัวนะครับ แล้วก็กำลังจะคอมเมนต์ออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้จนจบหรือว่ากดข้ามมั่วๆนะ ว่า ไอ ดี พังเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงครับ พี่แม่งมั่วแล้ว ซึ่งถ้าใครเอ่อเจอคอมเมนต์แบบนี้นะ ก็รู้ไว้เลยว่าเขาข้ามแม้กระทั่งตรงนี้ครับ ยังไม่ได้ดูจะจบคลิป อย่าว่าจะจบคลิปเลยมึงเพิ่งมาถึงต้นคลิปมึงก็ข้ามแล้ว โอเค เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ ก็รู้ไว้เลยว่าก็คงจะข้ามอ่ะนะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า ไอ ดี พังเนี่ยมันคืออะไร ไอ ดี พังในที่นี้นะครับผมนะมันก็คือการที่เราเนี่ยใช้ทรัพยากรใน ไอ ดี อย่างสิ้นเปลืองและสูญเปล่าหรือไร้ค่านั่นแหละ จนเราเนี่ยไม่สามารถสู้กับ monster ในโลกได้แบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่า ไอ ดี พัง ถ้าเกิดคุณสู้โลกของคุณได้ ไอ ดี คุณก็ไม่พังครับ ถ้าเกิดว่าคุณสู้สู้ไม่ได้เนี่ยก็คือนั่นแหละ หรือว่าแข็งแกร่งไม่พออะไรประมาณนี้ก็คือคุณเท่ากับว่าโลกของคุณแบบหรือว่า ไอ ดี ของคุณน่ะมันพังแล้ว แต่ว่ามันสามารถแก้ค่าเออมันมันยังสามารถแก้ได้อยู่นะ ไอ ดี พังเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วง เอ อาร์ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ครับ สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาจากการรีบขึ้นระดับโลกเพราะว่ากลัวจะตามเพื่อนไม่ทันกัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการปั้นตัวละครผิดสาย อย่างเช่นของคุณเนี่ยคุณไปทำเอ่อคุณไปปั้นบาบาร่าเป็น ดี พี เอส หรือว่าไปปั้นเอ่ออ่าหรืออย่างเช่นแบบว่าไปปั้นดีลุกเป็น support อารมณ์นั้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณปั้นตัวละครผิดสายเนี่ยนี่ก็เป็นอีกอย่างนึงที่จะทำให้คุณเนี่ยสู้โลกของคุณไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมาอ้างว่าเออบาบาร่าเนี่ยปั้นสาย ดี พี เอส มันเล่นได้นะ ใช่ครับมันเล่นได้ แต่ถามว่าคุณไปปั้นตัวอื่นที่มาเป็น ดี พี เอส อย่างเช่นคุณสลับที่กันอะเอาเอาบาบาร่ามาเป็น support แล้วเอาดีลุกมาเป็น ดี พี เอส เนี่ยผมว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ยผลลัพธ์มันก็ก็คือต่างชั้นกันแล้วอะนึกออกปะอ่า แล้วก็อย่างที่สามครับนั่นก็คือการปั้นตัวละครพร้อมกันหลายตัว แต่แม่งเสือกไม่เสร็จสักตัวอ่านี่ก็เป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยเจอกันนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะที่แบบว่าเออปั้นหลายๆตัวพร้อมกันแล้วมันไม่เสร็จสักตัวหนึ่งอะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการใช้เรซินอย่างสูญเปล่า หรือว่าการฟาร์มโดยไร้ประโยชน์นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการแก้ ไอ ดี พังเนี่ยเราก็ต้องแก้ไปตามจุดเลยครับทุกกรณีที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้นะครับนะสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะมาเจอในจุดเดียวกันนั่นก็คือการที่เราสู้โลกตัวเองไม่ได้ หรือว่าสู้มอนสู้บอสสู้เหี้ยอะไรก็แล้วแต่ในโลกของตัวเองแล้วมันลำบากมันยากซะเหลือเกินเนี่ยก็คือปัญหาเดียวกันนั่นแหละครับแล้วก็ต้องแก้ที่ปลายเหตุครับเพราะว่าเราไม่สามารถแก้ที่ต้นเหตุได้ซึ่งการแก้ที่ปลายเหตุเนี่ยนั่นก็คือการปั้นตัวละครให้เสร็จไปทีละตัวครับอย่ารีบย้ำว่ามึงอย่ารีบมึงไม่ต้องไปใช้ไอเรซินดวงจันทร์เหี้ยอะไรนั่นโอเคมันจะเปลืองทรัพยากรใน ไอ ดี ครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะเก็บไอตัวเรซินดวงจันทร์เนี่ยไว้ใช้ตอน เอ อาร์ สี่สิบห้า เอาไว้ฟาร์ม artifact ให้กับตัว ดี พี เอส ของเราก่อน ย้ำว่าให้ฟาร์ม Artifact ให้กับตัว ดี พี เอส ก่อน โอเค สิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือการใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มไปให้เสร็จทีละตัว ผมจะแนะนำให้ปั้นจากสาย ดี พี เอส ก่อนนะครับ ที่ยืนได้โดยที่ไม่ต้องลำบากคนอื่นนะ อย่างเช่นโนเอลเรเซอร์อะไรแบบนั้นครับ ส่วนในพวกหยานเฟยหนิงกวงเนี่ย ถ้าคุณไม่มีโล่เนี่ยเอ่ออย่าหาปั้นจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเดชเล่นยาก เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะโดนขัดการโจมตีได้ง่าย พอปั้น ดี พี เอส เสร็จไปหนึ่งตัวครับ อ่า ก็ให้เราเนี่ยฟาร์มในทางด้านของ healer หรือว่าตัวโล่ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้น ตัวที่ผมแนะนำว่าจะให้ปั้นเนี่ยก็จะเป็นเบนเน็ตหรือเดียวน่าครับนะสองตัวนี้เนี่ย อ่า มันดียังไง หนึ่งเลยคือเบนเน็ตเนี่ยมันสามารถ buff ให้ตัว ดี พี เอส ของเราเนี่ยตีแรงขึ้นได้ และก็ยังสามารถ heal เลือดเราได้ด้วย ส่วนเดียวน่านะครับผมนะมันเป็นทั้งโล่ที่หนามากๆ แล้วก็ยังสามารถ heal heal เราได้ด้วย แต่ยังไม่หมดนะครับสำหรับเดียวน่าเนี่ยในกลุ่มดาวที่ หก ของเดียวน่านะครับผมนะจะสามารถแจกชำนาญธาตุให้ สองร้อย หน่วยทำให้ ดี พี เอส ของเราเนี่ยมันก็แรงขึ้นมากๆด้วยเช่นกัน เพราะงั้นเนี่ย choice ที่ดีเลยก็คือเดียวน่านั่นเองครับแต่ว่าก็ต้องมีกลุ่มดาวที่ หก แต่ถ้าคุณมีกลุ่มดาวที่ศูนย์อ่าหรือว่ามีมีมีศูนย์กลุ่มดาวอะไรก็คือมีเดียวน่าแค่ตัวเดียวเนี่ยอ่าคุณก็อาจจะปั้นเบนเน็ตแทนอันนี้ก็น่าจะเป็น choice ที่ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าปั้นเบนเน็ตไปแล้วยังไม่โอเค คุณไปปั้นเดียวน่าแทนนะครับ ปั้นให้สุดนะ อย่าลืมว่าปั้นให้สุดก่อน แล้วค่อยไปปั้นตรงอื่นต่อ พอปั้น healer เสร็จนะครับผมนะหรือว่าปั้นตัวโล่เสร็จเนี่ยก็ให้เราไปเอ่อปั้นในทางด้านของ sub ดี พี เอส กัน อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างอย่างซิงชิวเซียงหลิงอะไรพวกนี้ครับ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยฆ่ามอนได้รวดเร็วขึ้นและง่ายขึ้นนั่นเองครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บายจ้า